เฮ้ยโอ้โหมีคนปั่นไฟด้วยโอ้โห
รีเช็คว่ะ มีคนปั่นไฟ
มีคนปั่นเอ้ยไอ้โทเทม เฮ้ยนี่จุ๊บแจงเหรอ <laughs> ไม่ใช่เหรอ ผมว่าต้อง สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆชาว Dead by Daylight ที่น่ารักทั่วโลกทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นซ่อนแอบเล่น Prop Hunt กันในเกม Dead by นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นคือพี่จุ๊บแจงครับผม
มา
แจงเองแจงเอง
แล้วก็พี่กิตอีวา gamer ครับแล้วก็มีพี่ก๊อฟด้วยครับผมโอ้โหบอกเลยว่า
ว้า ว
แต่ละคนนี่คือตัวท็อปทั้งนั้นฮะ
ใช
ท็อปอะไร
่
ไม่ใช่ top ใน เดดบาย แน่ๆอะเพราะว่าจำได้ว่าคือ สำหรับมาร์ตี้นี่ก็คือเคยตบเราไปแล้วนะพี่กิจจำได้ไหม
ใช่ร้องไห้เลยนะ
โห
อืม
เกินไปตอนนั้นเจอ่ะเจเห็นปุ๊บเจกำหมัดเลยนะแบบโอ้โหคำเกินไป
เฮ้ยผม
แกด้วย
ละ <laughs> แล้ววันนี้ครับผมหมวด prop hunt ก็คือ เห็นไหมเซอร์เนี่ยสามารถแปลงร่างได้ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นไม้เป็นโทเทมครับผมดูดิเป็นกล่องเลยด้วย
แปลงโชว์แปลงโชว์เลย
ดูเป็นกองฟางเป็นเสาโอ้โห
เดี๋ยวนะแต่ถ้ามีกองฟางนี่ก็คือถ้าสมมติมันอยู่
นั้น
map อื่นที่มันไม่มีกองฟางนี่คือเซอร์ก็หนียากนะ
มันก็จะไม่เนียนไง
เป็นคนครึ่งตัวได้ไหม
<laughs> ใช่ โอ้โหอันนั้นมันก็หาง่ายเลยแล้ววันนี้เนี่ยผมมีเงินมาแจกด้วยครับพี่
เฮ้ย
ฮะ
ยังไงอะ
ผมเป็นมิสเตอร์บีท
เฮ้ยนี่มิสเตอร์บี
สายเกม
สายเกมว่ะ
ใช่ผมเห็นเขาชิงมิสเตอร์บีทกันผมก็อยากเป็นบ้างใครที่ผมหาเจอเป็นคนสุดท้ายผมจะให้10,000
ฮะ
10,000 บาท
เฮ้ย
ใช่แล้วครับผม
<laughs>
มาครับเดี๋ยวผมจะปิดตานะให้พวกคนเลือกตัวแล้วผมก็จะกดพร้อมโอเคไหม
โอเค
คุณกดพร้อมไว้ก่อนเลยครับ
อ่ะผมกดพร้อมแล้วผมปิดตาเลยนะ
เดี๋ยวให้พวกผมเลือก
อ่ะ
โอเคผมปิดตาละ
อ่ะเอา
ห้ามซ้ำกันนะครับกดก็คือห้ามเลือกตัวซ้ำแล้วก็ห้ามเข้าตู้กดเลยครับ
ห้าม คุณ
พร้อม
ผมถ้าคุณพร้อมคุณ
หลับตาหรือยัง
หลับตาอยู่ครับผมสาบานเลย
นี่ไง ผมกำลัง <laughs> ผมกำลังเลือกตัวที่ไม่ซ้ำกันอยู่นี่ไงใจเย็นๆสิ
เฮ้ยไม่ซ้ำจริงอันนี้ไม่ซ้ำจริงยืนยันได้ครับ
ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำนะอันนี้ไม่ซ้ำนะ
โอเคครับจะรู้เดี๋ยวผมตอนตัดต่อผมก็จะรู้ละ
แจงกดละ
ว่าใครแกล้งผมหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน
ไม่ซ้ำ
โอเคผมปวดพร้อม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลืมตานะ
ไม่ลืมครับไม่ลืมครับเดี๋ยวรอเข้าไปในเกมเลยอ่ะผมลืมตาได้แล้วเนาะ
ลืมตาได้แล้วครับ
ลืมตาได้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหล่า prop
มาครับผมน้องๆครับ
บอกเลยนะคะว่ารอบนี้นี่ก็คือไม่มีซ้ำกันจริงๆ
ว้าว
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เราทำตามกติกาทุกอย่าง
ด่านกระท่อมโลหิต มาผมหันหลังเลยหลับตา
กาท่อม กาท่อมโลลิ
เฮ้ยเราเกิดด้วยกันเลย
ยืนขอบแมปเลย ผมนับเลยนะ
มาเร็วไปเร็วไปเร็ว
นับถึง 20
นับ
1 2 3 4
ครับ
เลย
5 6 7 8 9 10
เฮ้ยไวไปไวไปนะ
ช้าๆขอช้าๆ
นับอย่างนี้
11 12ได้ยัง 13 14
ผมพร้อมแล้ว
15 16 17 18 19ไปเลยครับผมไปแล้วนะตอนนี้ผมอยู่ตรงบ้านใหญ่ครับผม
เฮ้ย
อุ๊ย
ผมว่านะ Survival เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยผม เห็นเจไกลๆเลยอะ
แสดงว่าอยู่แถวๆบ้านเล็กคุณบอกว่าคุณเห็นผมไกลๆ
เจอยู่ไกลๆอะ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิพี่กีด
เฮ้ ย
พี่กิตบอกว่าอยู่ไกลๆ
เห็น
วันนี้ฆาต
เจเป็นหยอยอะเจเป็นหยอยอะ
กรใส่ชุด ทำไมหวานแหววจังครับวันนี้
เพราะว่า เรามาในทีมคุณป้า
ในทีมคุณป้า
โอ้โหเนียนมาก
เฮ้ยยัง
เฮ้ยแสดงว่าเห็นผมตีหรือเปล่า เฮ้ย
ไงวะ
ได้ยินเสียงอีกาผมได้ยินเสียงอีกา
ไปไหนวะ อีการ้องอะ เฮ้ยเจหายไป
ไม่มีนะ
อยู่นี้เปล่า
แล้ว
แถวเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่แฮะไม่ใช่แฮะ
คิดไปเองอู้ตีอะไรอ่ะ
ห้ามแอบตู้นะผมบอกนะว่าห้ามแอบ
ไม่แอบตู
ไม่มี
ตู้นะ
้ไม่มีใครแอบตู้ครับ
ไม่มีแอบตู้ไม่มี
ผมว่าต้องเป็นโทเทม3คนนะดูจากรูปทรงแล้ว
ไม่ใช่บอกแล้วว่าไม่ซ้ำไม่มี
เฮ้ยไม่มีใครซ้ำไม่มีใครซ้ำเลย
ฆาตกร
<laughs> ไม่ใช่หรอ ผมว่าต้อง
อุ๊ย
เฮ้ยแต่ละคนคือเนียนมากเลยอ่ะเฮ้ยใบหน่อยดีใบหน่อยนิดนึง
<laughs>
เอ้ยไอ้ก๊อฟขำเหรอไอ้ก๊อฟขำเหรอไอ้ก๊อฟขำเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเจ
<laughs> ตีเช็ค
ผมก็
มาไกล
ครับ
ว่าผมไม่ได้เล่นเกมโปเกมอนนะแต่ทำไมมันมีนกอะไรบินอยู่ข้างบนก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
อ้าวมีนก
อะไรเหรอมีนกด้วยเหรอ
คือจะบอกว่าคนที่ซ่อนเนี่ยห้ามอยู่เฉยๆอย่างเดียวนะคะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยไม่อย่างนั้นอีกาบินขึ้นหัวแล้วฆาตกรเขาจะรู้ได้นะ
ที่ผมว่าอยู่กลางแมปนี่แหละจริงๆนะ
เฮ้ย ตีเช็คตีเช็คว่ะตีเช็คว่ะ
ตีเช็คหมดอ่ะผมอ่ะเฮ้ยโอ้โหมีคนปั่นไฟด้วยโอ้โห
ตีเช็คว่ะ มีคนปั่นไฟ
มีคนปั่นเอ้ยไอ้โทเทมโทเทมเฮ้ยพี่จุ๊บแจงเหรอ
อ้า ไม่มี
อุ้ย
ว้า
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับผม
ช่วยด้วย ช่วยแจงด้วย
จุ๊บแจงจะไปใส่ที่ไปใส่จุ๊บแจ
เอาพี่ โทเทมโทเทม
ขอโอกาสขอ
ง
โดนโทเทมโดน
โอกาสขอโอกาสค่ะฆาตกรคนอื่นก็มีอย่าทำโทเทมหนูตัวเล็กหนูตัวเล็กนิดเดียวเอง
เฮ้ย บอก
ว้า เจงตาย
เรียบร้อย <laughs> ซ้ำศพ
หนีไป
ไปซ้ำศพ
หนีไป
เฮ้ย
ผู้ห่วงยางเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมอีกาบินแถวบ้านใหญ่
เราไม่บอกเราไม่บอก หนีไป
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบ
เราจะไม่บอกเขานะคะว่า เพื่อนอาจจะเป็นแผ่นไม้หรือว่า
ๆนี่หรือเปล่านะ
เฮ้ยใช้เลื่อยเลยเหรอเกินไป
กองฟาง หรือห่วงยาง
ไอ้เรื่อง
เฮ้ยเจอ
ไอ้ยังไงวะจูกเลยจูก
เอาพี่กิต เฮ้ยหายก๊อฟก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
พี่กิตพี่กิตพี่กิต
ฮะ
จะอยู่นี่
นายอยู่นี่หรือเปล่า นายอยู่นี่หรือเปล่า
ไม่ได้พี่กิต
นายอยู่นี่หรือเปล่า
นายก็ต้องรู้นะว่ามันของมันไม่ซ้ำกันนะเจ๊
ฆาตกรเขาไม่ให้ช่วย ฆาตกรเขาไม่ช่วยพี่กิตเราช่วยกันไม่ได้
เอานาย อาจจะแบบเนียนไง
แจงตายแล้ว
อืม
เฮ้ยเนียนมากเลยว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
อีกาจะขึ้นหัวฉันแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่รู้เลยเนี่ยเอาจริงๆเฮ้ยได้ยินเสียงละ
แจงเอง
เฮ้ย
แจงเจ็บ
ไอ้เจ๊ ฆาตกรตามผม น้องผมไปแล้ว
ไอ้ก๊อฟแปลงเป็นไรอะโทเทมนี่หรอเฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่จุ๊บแจง
ไม่ใช่โทเทมนะจุ๊บแจง
เฮ้ย หาไม่เจอจริงอะเนี่ย
ไหนๆก็อุ้มโทเทมไปแขวนหน่อยนี่
เขา ไม่ได้ยินเสียงเขาไม่ได้ยินเสียง
เออลองอุ้มโทเทมไปแขวนซิมันเป็นยังไงอะ
เอ้ ย ทำไมคุณทำโทเทมอย่างเงี้ย
อยากเห็นนะว่าโทเทม
ใจร้ายมากโทเทมห้อยตูด
<laughs> อยากเห็นโทเทมมันจะลอยได้เปล่าอ่ะ
<laughs> โทเทมโดนห้อย
ไปครับผม
โอ๊ยช่วยด้วย
อ๋อนี่ไงโทเทมอยู่ที่พื้น
ปล่อยฉันไป
เฮ้ยโทเทมมีเลือดด้วย
โทเทมหนี ออกมา
โทเทมดิ้นได้เปล่า
โทเทมดิ้นแต่ดิ้นไม่ได้คุณไม่ให้ผมเอา perk มา
เอ้ยไม่ได้ดิใช้ perk ขี้โกงแต่
ลาก่อนทุกคน
ผมข้องใจกับแถวๆนี้มากเลยอ่ะ
ลาก่อน
ผมว่าต้องมีคนอยู่
เฮ้ยแถวไหนอะแถวนั้นเหรออุ้ยแถวนั้นไม่มีคน
ใช่เหรอ
แถวนั้นมีแต่
ผมฟังเสียงผมฟังเสียงนะ
prop เฮ้ย
เฮ้ยใบหน่อยดี
ฟังเสียงว่ะ
ใบหน่อยดี
มีฟังเสียงว่ะ
มาร์ตี้
คุณก็เห็นแล้วว่าพี่
ใบว่าผม
นายอยู่ไหนหรอ
กิจเขาเป็นอะไร
คุณก็เดินผ่านผมไปหลายรอบแล้วเมื่อกี้อะที่คุณไปยืนตีไอแถวรถอะไรนั่น
โอ้โห โอ้โห
หลายรอบจริงอันนี้ยืนยัน
น่ะ
โอ้โห
ได้หลายรอบจริง
เอาว่ะขึ้นไปดูที่สูง
ขึ้นไปดูที่สูงด้วยโห
เฮ้ย เห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอว่าอยู่
เอาเป็นว่าอย่าง
มัน
ที่สูง
นี้นะครับ
ก็ต้องเห็นดิ
ฆาตกรผมจะใบ้ให้คุณว่า บางครั้งคุณก็ต้องหัดมองข้างหลังบ้าง
ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย เฮ้ย มองข้างหลังบ้าง อันนี้ปั่นแล้วอันนี้โดนปั่นแล้ว
ไม่ปั่นไม่ปั่น บางครั้งคุณก็ต้องหัดมองข้างหลังบ้างครับ
เฮ้ยเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า เห็นรอยเท้า
<laughs>
ผมไปทั่วแมปแหละผมไม่อยู่ที่เดิมหรอกอีกามันจะขึ้น
<laughs> อันนี้พี่กีดครับผม
พี่กิตตาย
เฮ้ยแสดงว่าคนสุดท้ายก็คือมาร์ตี้อดีตที่ชนะ
มันร้องอ่ะมันร้องมันเลยได้ยินเสียงอ่ะเจได้ยินเสียงอ่ะร้องอ่ะ
แต่คุณยังหาผมไม่เจอ
ใช่ครับผม เฮ้ยเขาเนียนมากเลยอะเนี่ยคนเนี้ย หาไม่เจอเลยว่ะ
เอาว่ะ
บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้หรืออาจจะไม่ได้อยู่ไกล
เฮ้ยก๊อฟใบ้หน่อยดี
บางครั้งคุณก็ต้อง
แมปมันกว้างมากเกิน
ใช้จิตสัมผัสนะ
อะไรที่มันเปลี่ยนไปอ่ะเจเห็นว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ
เออในแมปมันก็ต้อง
มันไม่มี
สังเกตได้ไม่
มีอะไรเปลี่ยน
อะไรเปลี่ยน
ยาก
ไปดิ
เลย
เลยนะเจเล่นอยู่กับ Dead by มานานมากเจก็ต้องรู้นะว่าอะไรที่มันแบบเพิ่มขึ้นมาหรือว่าอะไรที่มัน
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มันไม่มีเลย
แปลกๆไปจากตรงนั้น
ดีว่ะ
เหี้ยแล้ว <laughs>
<laughs>
อีกาขึ้นอีกแล้วมันอยู่นานไม่ได้เลย
โมอีกแล้วอันนี้โมอีกแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
ดีนะฆาตกรอยู่ไกลอ่ะ
อันนี้ปั่นแล้ว
เอาเรื่องจริงอีกาขึ้น
ผมเห็นเขา
พี่กิตใบหน่อยมันอยู่ไกลป่ะ
ไม่
ผมไม่เคยโกหก
อยู่
เมื่อกี้
เลยนะจริง
ไม่ใกล้ไม่ไกล
อยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้อยู่ข้างหลังเลยอะ
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ไม่ใกล้ไม่ไกล
เมื่อกี้ผมอยู่ ข้างหลังคุณเลยคุณรู้ไหม
เอาอย่างนี้ขอใบ้ก่อนหน้านี้แล้วกันตอนที่เจเดินเข้าไปในบ้านน่ะเขาอยู่ข้างหลัง
แต่ไม่รู้ เจ
เฮ้ย
เออแต่
ใช่หรอ
ตอนนี้เจไม่รู้อยู่ไหนวะพี่เห็นเจอ่ะ
หูหายากจริง เหลือคนสุดท้ายแล้วมันหายากอ่ะ
เอือเอือ
เฮ้ยอีกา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 
คุณก็ต้องมองดีๆอีกา
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างว่ะ ขอบแมปเหรอ
ไม่ขอบนะขอบหรือเปล่านะใช่ป่ะไม่ขอบ
ขอใบ้อย่างนี้ได้ไหม
ใบ
ใกล้ๆกับที่แจงตาย
เฮ้ย ใกล้ๆกับที่แจงตายก็คือกลางแมป
เออ
ไอ้ก๊อฟมึงโดนกูแล้ว
ใช่หรือเปล่า
<laughs>
อันนี้นอนอยู่นี่นอนอยู่ไอ้ไม่เกี่ยวนี่นอนอยู่
อันนี้ไม่เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวนี่นอนอยู่
โอเคโอเค
แต่เป็นไอเทมที่ไม่ซ้ำนะเรายืนยันได้ว่ามันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำแน่นอน
ที่ผ่านมาก็จะมีโทเทมใช่ไหมมียางของพี่กิต
ไม้เหรอ
แต่อีกอันนึงเนี่ยเราบอกไม่ได้จริงๆนะครับ
เออ
เอาเป็นว่าไม่ซ้ำนะเจเรายืนยันได้ว่าไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
โอเคปะ
ตอนแรกที่คุณเดินผ่านผมไปหลายรอบบ้างนะตอนแรกอ่ะคุณรู้บ้างไหม
ตีไม้ครับฟาร์มไม้ครับ
เอาไม้อะ
ไม่ได้
โอ้โหมันคือ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ไอ้ล้อนี่หรอ
<laughs>
ล้อไหนล้อไหน
เฮ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
รอพี่กิตหรือเปล่ารอพี่กิตหรือเปล่า
ยอมแพ้คุณเดินมา
อยู่ไหนคุณอยู่ไหน
มาตรงผมมาตรงผมข้างหลังข้างหลัง
อยู่ตรงพี่กิตตรงพี่กิต
เอ้าผม
ตรงพี่กิตเดินมาตรงพี่กิต
เดินมาให้พี่กิตมาเดินมาหาผมมา
นี่หรอ
อลังการไป
เอ้ยอะไรบอกว่าไม่ซ้ำไงเจ๊
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ก็บอกว่าไม่ซ้ำตีอะไรอ่ะ
มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เจ๊มันไม่ซ้ำก็บอกว่า
มันก็ มันมีอยู่ไม่กี่อันมันมีอยู่ไม่กี่อัน
ไอ้เจ ไอ้เจ
เนี่ย
ไอ้เจ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำคนละชั้นคนละชั้นเลยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
คนละชั้น
โอ้โห โอ้โหแล้วบอกไม่ซ้ำ
ไม่
ไม่ซ้ำ
ก็ไม่
ซ้
ไงก็ไม่ซ้ำกับคนละ
ซ้ำไงก็คนละชั้น
ำนี่ไง
ชั้นเลยดู
น่ะ
โอ้โห
สังเกตดูคนละเห็นป่ะ
โอ้โหเออว่ะมันไม่ซ้ำจริงด้วย ของพี่กิตสูงกว่า
เออสูงกว่าหน่อยหนึ่งสองสูงกว่าชั้นหนึ่ง
โอ้โห ก็เป็นคุณมาร์ตี้ที่ชนะไปได้นะครับผมยอมแพ้อะถือว่าผมยอมแพ้
วู้ฮู้ รอบนี้นะคะฝั่งของ Survivor ก็ชนะไปเพราะว่ามาร์ตี้เย้
สุดยอด ตบมือให้เลย